ที่ ตู้ยามบายพาสนะครับตรงนั้นจะเป็นด่านตรวจกวดขันในเรื่องของพระราชกำหนดนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เราจุดตั้งด่านไปรายงาน ในแต่ละหน่วยงานนะครับ ขอนัด 4 ทุ่มนะครับ พอเวลาสมควรเนี่ย หน่วยไหนที่มีภารกิจ ของเฉพาะหน่วยก็แยก สำหรับตำรวจที่
อำเภอแม่สาย ทหารกองกำลัง ผาเมืองชกม2จำนวน 30 นาย ฉุกเฉิน บัดนี้พร้อมแล้วครับ วิ่งลง
ที่ทั่วราชอาณาจักร และได้ออกข้อกำหนดฉบับที่ 1 ลงวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้ยุติลงโดยเร็ว นายกรัฐมนตรีจึงออกข้อกำหนดเพิ่มเติมฉบับที่ 2 โดยให้ บุคคลใดทั่วราชอาณาจักร ห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถานระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น เว้นแต่มีเหตุจำเป็น หรือเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ การธนาคาร การขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ผลผลิตการเกษตร ยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ หนังสือพิมพ์ การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง การขนส่งพัสดุภัณฑ์ การขนส่งสินค้าเพื่อนำเข้าส่งออก การขนส่ง การขนย้ายประชาชน เพื่อไปสู่ที่เอกเทศเพื่อกักกันตามกฎหมายว่าด้วย โรคติดต่อ 103 ชกม2 ฝ่ายปกครอง ตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย รวมทั้งสิ้น 40 นาย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทแก่ข้าราชการตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
รัฐมนตรีเนี่ย ได้ประกาศพระราชการพรกนะครับการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเต็มรูปแบบ 22.00 น.จนถึงเวลา 0 นาฬิกา 04.00 น.นะครับหรือตี 4นะครับ พร้อมกันทั่วประเทศมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน 2563 เป็นต้นไป โดยให้มีการบูรณาการนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับ แล้วก็มีการทำงานโดยการมีการวางแผนการพิจารณาจัดกำลังพล อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ยานพาหนะในการปฏิบัติหน้าที่ในการออกตรวจตราในพื้นที่ นะครับก็ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ แล้วก็บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะ ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจะสำเร็จลุล่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยปฏิบัติ หน้าที่ตามขอบเขตของกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับอย่างเคร่งครัด รวมทั้งขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ ขอให้มีความตระหนักในเรื่องการเว้นระยะห่างนะฮะ ให้ดูแลตนเองนะครับในเรื่องการป้องกันนะ ในเชื้อไวรัสดังกล่าวนะครับที่ ทุกท่านนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ก็ขอปล่อยแถวการระดม กวาดล้างนะครับการปฏิบัติการณบัดนี้ครับ สวัสดีครับ
เอา
แต่ละคนไม่เกิน 31.5 เนาะเขาจะมีไอ้เครื่องเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า thermoscan คือเครื่องวัดอุณหภูมิในร่างกาย มีแล้วส่งมาเพื่อตรวจรายละเอียดอีกที
ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เนาะ ถ้าติด ต้องตรวจทั้งหมด เนาะเพราะพวกนี้มันติดไอ้ในคือหนึ่งน้ำลายเนาะสองเหงื่อ
โอเคอันเตรียมยาพ่นไว้เนอะตอนนี้เอาของไว้นี่ก่อนแต่ว่าปัญหาคือว่า
น้ำมูกน้ำตาอะไรพวกนี้ที่โดน เนาะ
เดี๋ยวถ้ามันไปถึงช่วงเวลา
แม้กระทั่งที่เขาล้างหมดหรืออะไรที่มันติดค้างในคราบของเชื้อโรค
หน้าวัดก่อนเนาะ
มันสามารถซึมเข้าในร่างกายได้หมด
เอาตามนี้นะ แล้วก็เตรียมยาพ่นไว้ให้ก่อนเนาะ
แม้กระทั่งเหงื่อ
นี่เดือไป
อยู่ห่างกัน1 ทุ่มไข่นั่งตลอดนะครับ
ครับ ยกเว้น เรือมันอาจจะเปลี่ยน
มีใครรู้สึกเป็นไข้ไหมครับ มีใครรู้สึกปวดหัวไหมครับไม่ต้องกลัวนะถ้ามีก็ให้บอกรีบบอกเพราะเราจะได้จบ เราอยู่ตรงนี้เราจะมีความผิด ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องดำเนินคดีเราแน่นอนนะครับตอนนี้ไปอยู่
ตัว
รถทัวร์ยี่ห้ออะไร
<laughs> รถทัวร์ยี่ห้ออะไรรู้จักไหมมีตั๋วรถ
สถานีตำรวจภูธรแม่สายทั้งหมด ตรง ตรงหน้า ยกอก อึ๊บ มือลง
นี่อาจจะเหลือแค่ ด่าน
ถ้าเจอชาวบ้านก็ประชาสัมพันธ์
ว่า มันเป็นห่วงเวลาตอนนี้นะ คงมีเท่านี้ ก็เดี๋ยว จะเก็บภาพช่วงที่มีรถก็ เดินตามสบายนะครับเขามันแค่นี้มีอย่างก็ ออกตรวจ มันก็คงเป็น20นั่นแหละตระเวนออกตรวจ
ก็เลยด่านนี่ก็เลยบัดไปยุ่งครับ
ครับ
ใส่ผ้าไปละ
หน้ากากผมหาซื้อไม่ได้
มีผ้าอะไรก็ได้ครับ
หลัง4 ทุ่มเปิดมือออกบ้านนะ
ปิ้นกระเป๋ากางเกง
แม่ใช่ครับ
จะไปบ้านหรือ
ไปเลยก็ไปเลยครับ
ผมไม่ได้
เอาหลบหน่อยหลบหน่อยเลี้ยวซ้าย เอาเลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวขวานี่ก็ได้เอาถอยหน่อยไป